ลงยันตะกร้อนะครับด้วยน้ำมันเสือเก่านะครับของพระอาจารย์ตือวัดเกษมนะครับสรณารามสมุทรสงครามนะครับท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งมีความชำนาญเรื่องยันนะครับตะกร้อนะครับที่คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงรวมถึงเป็นเมตตาด้วยนะครับถือว่าเป็นยันที่ครอบจักรวาลนะครับในสายนี้ครับท่านได้เมตตานะครับลงให้กับผมนะครับ ให้เป็นสิริมงคลนะครับน้ำมันนี้ไม่ได้มีกลิ่นหืนอะไรนะครับเป็นน้ำมันที่กลิ่นหอมแปลกมากนะครับ โดยท่านได้เมตตาและให้ผมนะครับ เจิมนิ้วตัวเองนะครับและให้ลูบนะครับ หัวของตัวเองนะครับ
อันนี้คือน้ำมันเสือของหลวงพ่อสุดเมื่อก่อนนะครับอันนี้
อันนี้ตั้งนานแล้วตั้งสมัย
หลวงพ่อยังอยู่
ตั้งบวชสี่สิบปีแล้ว
หลวงปู่สุดนะนะ
มันเพิ่ม มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
เอาเพิ่มขึ้นมาเองเหรอครับน้ำมันเสือ
ๆต้องนั่งกรรมฐานทุกวัน
อ๋อหลวงพ่อนั่งกรรมฐานทุกวัน ยันตะกร้ออันนี้หลวงพ่อหลวงปู่สุดท่านเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเหรอ
ใช่ มันเป็นหลานแท้ๆเลยสารพวกเกจิทุกคนนะก่อนนั่งปลุกเสกทั่วเทศ
อ๋อ
ไว้ขัด
จริงๆยันตะกร้อนี่ดีทุกอย่างหลวงพ่อทั้งคงกระพันคุ้มครองเป็น
ทุกอย่างครบครบตอนเลย
เหรอ
ที่ตีใหญ่สัก
ที่ตีใหญ่จอมโจรขมังเวทนะ ที่ที่เขาสักยันตะกร้อกันเนี่ย เป็นคงกระพันเมื่อก่อนประสบการณ์เยอะมากเลยนะ ตีใหญ่ก็สักไหม
ใช่
จอมโจรตีใหญ่
แล้วก็สักชี้กระบอกกระบอก
สักเป็นน้ำมันเหรอ
โพสุดก็สักให้
เอาหลวงพ่อสุดสักให้หลวงพ่อ
ใช่
กระหม่อมเนี่ยนะผมก็เพิ่งรู้ว่าลงกระหม่อมกันด้วย
ลองลงได้ท่านท่านท่านโกนหัวนะท่านก็
อ๋อถ้าโกนหัวท่านสักด้วยมือท่านเองเลยไหมสมัยก่อน
ใช่
เหรอเมื่อก่อนท่านท่านก็เข่ง
ท่านบวชท่านก็ ท่านก็เนนะพระสุดแล้วก็ทุดงมาอยู่ที่วัดเด็กวัด ใกล้น้ำหลวงครับ ตรงวัดธาตุ
วัดมหาธาตุที่กรรมฐาน
นั่นแหละแล้วก็ยะแล้วก็เดินเดินเดินทุดงมาถึง แถวกาหลง
ครับ
ตอนนั้นโรคหามันเยอะไงท่านมารักษา
มากจะครอบสายนี้จะครอบบาทพระหลวงพ่อความหมายคืออะไรหลวงพ่อ
ใช่ผมใช้ พวกคนโบราณก็ใช้บาตรบาตรครอบ
อ๋อทำให้มีโภคทรัพย์อะไรอย่างนี้ไหมตามความเชื่อยังไงผมก็เพิ่งเห็น
ใช่ ไม่ใช่ส่วนมากเราก็ตามหลวงพ่อสุดก็ครอบบาตรแล้วก็บอดบาตรตามท่าน
อืมไม่ได้ใช้เสียเสียฤาษี
แล้วก็บวชสามเณร ไม่ใช่ฤาษีสีฤาษีเป็นคนอีกพวกพวกหนึ่ง
ครับ
ส่วนมากพระทุกพระสายปฏิบัติเนี่ยจะใช้บาตร
ใช้บาตรพระครอบศีรษะ
เนี่ยบาตรเนี่ย
จึ ครอบเฉพาะวันวันไหว้ครูเดียวใช่ไหม
ใช่